ให้แล้วได้อะไร เมื่อความดีกลายเป็นโทษ โดยหลวงพ่อพุธฐานิโย ปุคลังภาเวทะ เมตตาจิตโต จงเจริญเมตตาจิตแก่สัตตบุคคล การเผยแผ่ธรรมะ ก็เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ เราต้องเลือกดินที่ดี ใส่ปุ๋ย และรดน้ำอย่างพอเหมาะ ต้นไม้ถึงจะเจริญเติบโตได้ดี หลวงพ่อพุธฐานิโยท่านได้สอนไว้ว่า การที่เราพูดธรรมะกับใครก็เช่นเดียวกัน เราต้องรู้จักพิจารณา ว่าเขาพร้อม ที่จะรับฟังหรือไม่ ถ้าพร้อม เราก็แนะนำด้วยความเมตตา แต่ถ้าไม่พร้อม การพูดต่อไปอาจไม่เกิดประโยชน์ และยังอาจทำให้เกิดความขัดแย้งได้ และหลวงพ่อ ยังได้ชี้แนะแนวทางไว้อย่างชัดเจน ให้เราใช้สติปัญญา ในการเผยแผ่ธรรมะ แบบที่ทั้งเราและเขาจะได้ประโยชน์ เรามารับฟังคำสอนจากหลวงพ่อพุธฐานิโยด้วยกันครับ ให้แล้วได้อะไร เมื่อความหวังดีกลายเป็นโทษ จากรอยเท้าร้อยธรรม ข้อยี่สิบแปด หลวงพ่อพุธฐานิโยท่านได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเรา มีการเกี่ยวข้องกับคนอื่น เรามีความหวังดีต่อคนอื่น อยากจะให้เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบ เมื่อเราให้คำแนะนำตักเตือนเขา ถ้าเขายอมรับ จิตของเราจะทำหน้าที่ให้การอบรมตักเตือนสั่งสอน เรื่อยไปด้วยความเมตตาปราณี ด้วยความหวังดี ที่จะช่วยพยุงการประพฤติกาย วาจา และใจให้มีระดับสูงขึ้น เป็นการสงเคราะห์กันด้วยธรรม เป็นการแสดงความเมตตากันโดยธรรม แต่ผู้ใดไม่ยอมรับฟังโอวาทคำสั่งสอน จิตของผู้รู้พิจารณาแล้ว ว่าทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์ นอกจากจะทำให้เกิดความร้าวราน แต่ความสามัคคีซึ่งกันและกัน ก็จะหยุดเสีย ผู้ที่มีสมาธิ มีสติปัญญา จะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรม นี่ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของผู้ปฏิบัติเอง ผมมีเรื่องราวจากประวัติของหลวงพ่อพุธ ซึ่งแสดงถึงวิธีการเผยแผ่ธรรมะ ด้วยเมตตาและปัญญาของท่าน เรื่องแรก ก็คือเรื่องการเตือนพระลูกศิษย์ หลวงพ่อพุธท่านเคยเล่าให้ฟังว่า มีพระลูกศิษย์ที่ทำผิดวินัยสงฆ์ แต่หลวงพ่อไม่ได้ตำหนิ หรือลงโทษอย่างรุนแรง ท่านเลือกที่จะใช้คำพูดที่นุ่มนวล และแฝงธรรมะในการตักเตือน เช่น พระเราเหมือนผ้าขาว ที่ต้องรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าให้มีรอยเปื้อน ถ้ามีเปื้อนต้องรีบซักให้สะอาดก่อนมันจะฝังลึก คำพูดนี้ ทำให้พระลูกศิษย์ รู้สึกละอาย และตั้งใจแก้ไขพฤติกรรม โดยที่ไม่เกิดความรู้สึกต่อต้าน เรื่องที่สองก็เป็นการสอนชาวบ้านที่มาปรึกษาปัญหาชีวิต คือมีชาวบ้านคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อ ด้วยความทุกข์เรื่องความขัดแย้งในครอบครัว หลวงพ่อไม่ได้บอกไปตรงๆว่าใครผิดหรือถูก แต่ท่านเล่านิทานธรรมะ เกี่ยวกับคนสองคน ที่พยายามดึงเชือกคนละทาง และกล่าวว่า ถ้าต่างคนต่างยึด ก็ไม่มีทางคลายเชือกได้ ต้องมีคนหนึ่งยอมคลายก่อน เชือกถึงจะหลุด ชาวบ้านคนนั้น กลับไปด้วยความเข้าใจว่าการยึดมั่นในความถูกต้องของตัวเองไม่ช่วยแก้ปัญหา และเลือกที่จะเปลี่ยนท่าทีของตนเอง จนทำให้ครอบครัว กลับมาสงบสุข จะเห็นนะครับว่า หลวงพ่อพุธ ท่านเน้นในการใช้คำพูดที่อ่อนโยน เข้าใจสถานการณ์ และเหมาะสมกับความพร้อมของผู้ฟัง ท่านไม่เคยบังคับหรือกดดัน แต่เลือกใช้เมตตาและปัญญา ในการเผยแผ่ธรรมะ เพื่อให้ผู้ฟังเปิดใจ และเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ท่านมักจะนำหลักธรรมจากพระไตรปิฎก มาสอนในรูปแบบที่เข้าใจง่าย โดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิ การเจริญสติ ท่านสอนว่าการเผยแผ่ธรรมะ ต้องคำนึงถึงจิตใจของผู้ฟัง และไม่ควรบังคับหรือตำหนิหากว่าเขายังไม่พร้อม ท่านมักอ้างอิง ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ในกาลามสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะการบอกเล่า หรือการบอกต่อจากผู้อื่น แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าใจเอง หลวงพ่อพุธท่านจึงนำหลักการนี้ มาใช้ในการแนะนำว่า เมื่อจะเผยแผ่ธรรมะ ควรช่วยให้ผู้ฟังรู้จักการพิจารณาด้วยตัวเอง มากกว่าการสั่งสอนโดยตรง ส่วนในเรื่องของการสอนปฏิบัติสมาธิ หลวงพ่อสอนการปฏิบัติสมาธิในชีวิตประจำวัน โดยใช้หลักจากมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งกล่าวถึงการเจริญสติในทุกอิริยาบถ เช่นการยืน เดิน นั่งนอน ท่านอธิบายว่า สมาธินั้นไม่ใช่แค่การหลับตา แต่คือการมีสติในทุกขณะ การพูดการฟัง หรือแม้กระทั่งการเผยแผ่ธรรมะ ถ้าเรามีสมาธิและสติ คำพูดของเราก็จะเกิดจากปัญญา และผู้ฟังจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น การแสดงธรรมต้องมาจากจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา และปรารถนาดีต่อผู้อื่น โดยท่านให้ยึดหลักพรหมวิหารสี่ ได้แก่เมตตา ความปรารถนาดี กรุณา การช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นทุกข์ มุทิตา การยินดีในความสุขของผู้อื่น อุเบกขา ความเป็นกลาง เมื่อช่วยเหลือสุดความสามารถ โดยที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า หากใจเราไม่มีเมตตา ต่อให้เราพูดธรรมะมากเพียงใด ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะคำพูดที่ไม่มีเมตตา เป็นเพียงเสียงที่ลอยลม ดังนั้นนะครับ การเผยแผ่ธรรมะ เปรียบได้กับการให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น หากผู้ฟังพร้อมรับฟัง คำสอนของเราก็จะเป็นเหมือนแสงที่จะช่วยให้เขามองเห็นทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าเขาไม่พร้อม การที่เราพยายามสอนต่อไป ก็เหมือนเป็นการจุดเทียนในที่ที่มีลมแรง สุดท้ายแสงนั้นจะดับไป โดยไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นการเผยแผ่ธรรมะที่ดี ต้องเหมาะกับกาลเทศะ ใช้ใจที่เมตตา และรู้จักการพิจารณาอย่างรอบคอบ หากทำได้เช่นนี้ ธรรมะที่เราแบ่งปัน จะช่วยสร้างความสุขและความสงบ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริงครับ